Let's fly away, fly away. Take my life, take my life.
เป็นสินค้าส่งออกด้วยของเกาะสุกรนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้โหกำลังสานใหญ่เลย อันนี้เขาเรียกว่าสานอะไรเอ่ย ใบอะไรคะ
ใบเตย
ใบ ใบเตยค่ะ
ใบเตย
จ้านั่นน่ะตอนนี้
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นี่จู
อันนี้คือจูด
จ้า
แล้วใบเตยกับจูดอะไรมันมันดีกว่ากันนะคะ
นี่ได้เลยคือว่า
ใบเตยเหรอคะ
จ้าว่า
อ๋อ
ชับก็คือทนกว่า <chuckles>
ชับก็คือทนนะคะชับกว่า
ค่ะ
กินเก๋ก็เรื่องเลย
ค่ะ เอ่อท่านนายกคะโครงการนี้นี่ทางท่านนายกนี่ได้มาดูแลช่วยเหลือในการสนับสนุนอย่างไร
เอ่อ โครงการนี้นะคะก็มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ ตัวดิฉันก่อนที่ตัวดิฉันจะเข้ามาอยู่ในจุดนี้นะคะ
เจ็ดสิบกว่าปีเลย
ค่ะ
อ่าค่ะ เอ่อ เป็นการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งนับวันก็จะหดหายไป
ค่ะ
เราก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็เลยให้มีการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยมา มาจัดทำตรงนี้นะคะแต่ทราบว่านะคะ
ค่ะ
ทางแกลีฟ้านะคะ
อ๋อคุณยายแกลีปะ
เอ่อ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ บอกว่าตอนนี้ที่รวมกลุ่มไปนะคะก็เยอะอยู่ก็สิบกว่าคนนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี้รู้สึกว่าจะ เอ่อ จากไปก็หลายท่านแล้วนะคะ ที่ ที่
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คุณคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
ที่แต่
แปดสิบจ้ะ
แปดสิบแล้วค่ะนะเมื่อกี้
ถึงปีไม่มีแปดสิบ
ค่ะ แล้วตอนนี้กลุ่มยังเหลือกี่คนคะท่าน
นี่จะทำอยู่แก่คนเดียว
อ๋อ จากสิบกว่าคนเหลือคนเดียวเพราะ
ผมไม่มีไปเดียวผมจะตายยังไงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มเสียไปหมดแล้ว
แก แกที่กับบุตรแกทำไม่ได้แค่เลย
แต่บาง บางคนก็ทำที่บ้านนะคะ
อ๋อค่ะ
ทำที่บ้านแล้วเอามาใกล้เองเดียว
ทำที่บ้านแล้วเอามาเอามาวางรวมกลุ่มกันที่
มาวางรวมกัน
มาร่วมกลุ่มกันเลยเลยเก่านึงมา
นี่ค่ะ
อืม
ใกล้อยู่เองเดียว
นอนสบาย อ่ะ
จ้ะ
นั้นที่นี่เนี่ย เราทำจักสานนะคะ ไม่ว่าเอ่อจักสานเสื่อกระจูจูดใช่ไหมคะแล้วก็ใบเตย
ค่ะ
จ้ะ
มีมีทำอะไรบ้างนอกจากเสื่อค่ะ
ไม่ไม่ทำเลยว่ามันเก่า
เอ่อ
ก็
เอ่อ
นึง
คือมี
ไม่ค่ะ ก็มีเอ่อที่กระเป๋าอะไรนะคะ
กระเป๋า ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นกเอี้ยงก็กำลังมาเลือกชมนะคะ เอ่อกระเป๋า แล้วก็มีมากมาย อันนี้ที่ท่านนายกถือนี่คืออะไรคะ
ค่ะ เสื่อนะคะ นี่ผืนเล็กนะคะ ก็คือบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็จะไว้ทำเป็นที่ปูละหมาดนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เนี่ย แต่ถ้าผืนใหญ่เนี่ยก็ใช้
เออ
ใช้ได้ทั่วไปนะคะ
เป็นงานฝีมือ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่เกาะสุกร ก็อยากจะแนะนำให้มาช่วยอุดหนุนสินค้า
ค่ะ
โอท็อปสินค้าพื้นเมืองที่ชาวบ้านเป็นคนทำเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ที่ ที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้นะคะ เราต้อง
<laughs>
เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมอาชีพนะคะ คือท่านอยู่ว่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่เนี่ยก็เลยเอางานนี้มานั่งทำแล้วก็ขายไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้ลูกหลานมาเรียนรู้ด้วยนะคะ เนี่ยบางทีก็เชิญเป็นวิทยากรที่โรงเรียนด้วยนะคะ เนี่ยในการ
ค่ะอ๋อ
ทำบางทีท่านก็ทำกระเป๋าที่ใส่อะไรใส่ใบจากบ้านเราอะน่ะก็มีนะใส่โทรศัพท์อะไรเนี่ย
ค่ะ ใส่โทรศัพท์เนี่ยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะอย่างอย่างบนนั้นนะคะ
นั่นแหละ
อย่างนี้ แล้วก็ใส่ใบจากใบ
ไอ้นั่นที่ร่องช้ำเลยลูกเอวเนาะ
เนี่ยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะอันนั้น
ค่ะ
ข้างล่างที่รองรองจานกินข้าวค่ะนั่นน่ะ
อืม มีที่รองจาน เยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะเป็นฝีมือของทางคุณยาย อ่ะ สุดท้ายนี้ท่านนายกอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่กับสินค้า
อ๋อ ค่ะ
ตัวสักจักสานตัวนี้ค่ะ
ก็ ฝากท่าน
มาคุณยายมาใกล้ๆท่านนายก
ที่มาเที่ยวที่เกาะสุกรนะคะ หรือว่าเวลา ยามว่างอะไรเนี่ยนะคะพาครอบครัวมาเที่ยวที่เกาะก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่จุดขายสินค้าโอท็อปของเกาะสุกรนะคะ เนี่ยคือมีจะมีแกฟ้าอยู่ประจำบ้านนะคะไม่ไม่ไปไหนนะคะท่านจะนั่งทำอยู่เรื่อยๆนะคะแขกมาท่านก็มามามาขายสินค้านะคะเวลาแขกกลับไปแล้วท่านก็นั่งทำงานของท่านต่อไปนะคะก็ขอเชิญนะคะมาเที่ยวเกาะสุกรแล้วอย่าลืมค่ะมาชมสินค้าโอท็อปของเกาะสุกรนะคะซึ่งสินค้าที่นี่ก็มีมีหลายอย่างให้ด้วยกันนะคะให้เลือกเป็นของฝากหรือว่าซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราวตรงนี้นะคะ ยังมีอีกมากมายนะคะ ในเกาะสุกรยังไม่หมดเท่านี้ เพราะท่านนายกบอกว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็ม
ค่ะ
และพาคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เที่ยวถึงเกาะสวรรค์แห่งนี้ค่ะ เกาะสุกรค่ะ ตรงนี้ก็สวยนะ
โอเคนี่
จะพาไปดูไปเที่ยวไปชิมทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ อยากไปที่ไหนจะพาไปดู ให้รู้เห็นถึงเปลือกข้างใน ผู้หญิงความสวยและความงาม ก้าวล้ำตามเทรนด์ยุคใหม่ สุขภาพสดชื่นสดใสโรคภัยไม่มีให้เห็น อาชีพที่สร้างรายได้ ค้าขายแล้วมีกำไร เทคโนโลยีและการศึกษาอย่าช้าเปิดโลกให้กว้างไกล กับหอนกเอียง หอนกเอียง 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 ตาโต
ก็เรียกว่าการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่ที่สำคัญนะคะว่ากลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นบุคคลที่สูงอายุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ณตอนที่เขาเริ่มต้นในในตอนแรกเนี่ยก็รวมตัวกันประมาณสิบกว่าคน แต่ตอนนี้ก็คืออายุมากกันแล้วแปดสิบกว่า
ค่ะ เอ่อ <chuckles> ค่ะ
คุณยายเขาบอกว่าเหลือแต่คุณยายคนเดียว
<chuckles> ก็ยังมีอยู่
นะคะ
สามสี่คนนะคะ
ยังมีแต่ว่าก็ไม่ค่อยจะไหวแล้ว
ต่างคนค่ะต่างคนก็ต่างทำที่บ้านของตัวเองแล้วก็เอามารวมมาขายกันที่จุดจุดจุดขายสินค้านะคะ
เนาะ อืม แล้วก็มาขายกัน ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยท่านยังมีการแน่นอนว่าวางแผนอนาคตของโครงการต่างๆในหมู่เกาะสุกรที่เพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นหมู่เกาะที่มีคนรู้จักมากที่สุด
ค่ะ
และเป็นหมู่เกาะที่นำเสนออีกหมู่เกาะหนึ่งของจังหวัดตรัง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ก็ตรงนี้นะคะทางอบต.ก็ตั้งไว้ก็เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยนะคะตรงนี้
ค่ะ
ก็จากขั้นตอนแรกนะที่เราได้เริ่มดำเนินการนะก็คือเราจะจัดงานเบิกฟ้าอันดามันทะเลตรังตอนใต้ของเกาะสุกรนะคะ
ค่ะ
ก็ได้จัดมาตอนนี้ก็เป็นปีที่สามนะคะก็รู้สึกว่าจะเป็นที่ตอบรับนะคะก็เอ่ออย่างปีปีแรกเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งบุกเบิกนะคะก็เป็นยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดทุกปีนะคะ
ค่ะ
พอช่วงปีที่สองเนี่ยท่านผู้ว่าก็มาเปิดอีกนะคะท่านก็มาเห็นว่าเออเกาะสุกรเนี่ยมันน่าสนใจนะคะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ท่านก็เลยสนับสนุนงบประมาณมาให้เราพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะคะก็ประมาณยี่สิบหกล้านนะคะมามาจากการตร้งนี้นะคะ
โอ ค่ะ ของเรา
ส่วนนี้ก็เรามาพัฒนาเกี่ยวกับจุดศาลาการศาลาชมวิวของเกาะสุกรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะได้ได้ได้ชมนะคะว่าดูแล้วก็ขยาย
ได้ชมกัน จุด จุดนี้นี่อยู่สูงที่สุดใน ใน ในหมู่เกาะหรือเปล่า
ก็ยังไม่ถึงกับสูงที่สุดนะคะแต่มีจุดที่สูงที่สุดเนี่ยแต่ว่าต้องใช้เวลานะคะต้องเดินขึ้นเนินเขาแต่แต่ว่าจุดนี้ถ้าขึ้นไปเมื่อก่อนเนี่ยนักนักท่องเที่ยวจะชอบมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาบอกแล้วเขาชอบเอ่ออันไหนที่ลำบากเนี่ยเขาจะชอบปีนขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงช่วงหลังเนี่ยก็มันเป็นคือบริเวณเนี่ยเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้แต่ส่วนบนเนี่ยเป็นเป็นที่พื้นที่สาธารสาธารณะนะคะแล้วก็เราก็ได้เอ่อกันพื้นที่ไว้แล้วนะคะแต่ต่อไปก็คงจะพัฒนาขึ้นจะทำบันไดขึ้นไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อว่าให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสะดวกด้วยแล้วก็เราก็ได้ก่อสร้างเป็นที่สถานที่พักผ่อนหรือว่าเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็คนที่ชมรายการ ของน้องนกเอี้ยงนะคะก็ ถ้าจะมาเที่ยวเกาะสุกรนะคะหรือว่าเชิญเชิญชวนนะคะมาเที่ยวเกาะสุกรกัน ท่านจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่บางที่บางที่ไม่มีนะคะก็จะมีอยู่ที่เกาะสุกรนะคะ ธรรมชาติที่ยังคงสภาพดั้งเดิมไว้นะคะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ท่านมาแล้วก็จะพบความประทับใจหรือว่าท่านจะไปดูปะการังก็ได้นะคะจะมีมีเกาะเกาะ
ค่ะ
รังนกนะคะมีเกาะรังนกอยู่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
เป็นเกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ด้วยจะมีหาดทรายที่สวยมากนะคะ
เอ๊ะ
นั่นคือเกาะเหลาเหลียงนะคะจะมีอยู่สองนะคือก็คือเหลาเหลียงพี่เหลาเหลียงน้องนะคะ
เกาะเราเลียง ค่ะ ค่ะ
เหลาเหลียงพี่นี่จะเป็นพื้นที่อุทยานด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เกาะเพตราซึ่ง ตอนนี้ก็สัมปทานรังนกอยู่นะคะ ค่ะได้
อ๋อ ตอนนี้บริเวณเกาะต่างๆที่อยู่ล้อมรอบเกาะสุกรแล้วเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเรา มีเกาะอะไรมั่งคะ
ค่ะ ค่ะก็
เราเหลียง
มีเหล่าเหลียงพี่เหล่าเหลียงน้องเกาะ
ค่ะ
เอ่อเพตราเกาะตะไบ
ค่ะ เกาะตะไบ
เกาะตะเกียง
เกาะตะเกียง
ค่ะ
อ่ะซึ่งหมู่เกาะ
เอ่อมันมีเยอะมีทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณยี่สิบเกาะนะคะแต่เกาะเล็กเกาะน้อยอะค่ะ
อ่าที่ที่ที่ดูแลใช่ไหมคะ แต่ว่าที่มีชื่อนะคะ อย่างที่ท่านนายกบอก แล้วหมู่เกาะเหล่านี้ก็จะเป็นหมู่เกาะที่อยู่บริเวณรอบๆเกาะสุกรนั่นเอง
ค่ะ
แล้วนี่แหละค่ะ เป็นประเด็นสำคัญนะคะ ก็คือว่าหมู่เกาะเหล่านี้เป็นเรื่องเล่า เป็นตำนาน เป็นความเป็นมาของเกาะสุกรนะ
ค่ะ
และประเด็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดที่น้องย่างภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ ท่านนายก ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะคะ
ค่ะ
หรือบ่อน้ำมหัศจรรย์
มหัศจรรย์ค่ะ
อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเด่นของเกาะสุกรนะน้องยังบอกแล้วน้องยังมาแล้วน้องยังประทับใจ ซึ่งซึ่งพอไปที่บ่อน้ำแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ อยู่ติดกับทะเล แต่ความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำก็คือน้ำผุดมาเล็กๆๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำที่ใสสะอาดขาวแล้วก็จืดสนิท
แล้วก็จืดสนิท ค่ะ
แล้วพอเรารู้สึกว่าได้ดื่มกินหรือว่าได้เอามาลูบหน้าลูบตา
ค่ะ มันรู้สึกมันสดชื่นขึ้นนะคะ
สดชื่น เป็นเรื่องแปลกมากนะ คุณผู้ชม
เอ่อจุดนี้นะคะเวลาเอ่อหน้าแล้งนะคะชาวบ้านเนี่ยชอบไปเล่นน้ำกันตรงนั้นนะคะเอาข้าวห่อไปเป็นครอบครัว
ค่ะ
ก็ไปสนุกกันไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็กินข้าวร่วมกันนะคะแล้วก็มาอาบน้ำจืดตรงนั้นนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าคนที่ไม่สบาย เอาน้ำไปทาน ก็ จะบรรเทาจะหายไข้ จะหายไม่สบาย
ค่ะ
ส่วนคนที่มาอาบน้ำนะ ที่เป็นโรคผิวนงผิวหนัง
ค่ะ
อ่ะ มาอาบแล้วก็หายจากการเป็นโรคผิวหนัง ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะ ได้มาสัมผัสจริงๆ แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ แบบดั้งเดิมของชาวพื้นเมือง ชาวใต้นะคะ
อย่างที่ว่าถ้าเอามาลูบเนื้อลูบตัวใช่ไหมลูบหน้าเนี่ยก็จะได้กลับมาเกาะสุกรอีกก็อย่างเช่นน้องนกเอี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แหม ทั้งลูบทั้งกินเลยค่ะ ทั้งดื่มเลยค่ะ
<laughs>
นี่ต้องมาสร้างหลักสร้างฐานที่เกาะสุกรแล้วนะคะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องอาหารมั่ง
ค่ะ
อาหารของชาว อ่า บ้านที่ชอบรับประทานกัน แล้วก็เป็นอาหารหลัก และบอกว่ามีอาหารที่ภูมิใจนำเสนอ ของเกาะสุกรด้วย
อันดับแรกนะคะก็คือไก่ตายายนะคะก็คือที่เนี่ยเขาไก่แกงทั้งตัวเลยนะคะ
ไก่ทั้งตัวอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
โอ้ยปกตินี่ <laughs> ไก่นี่น้องยังเห็นสับแล้วทำเป็นเป็นแกงแต่อันนี้เขาโยนไก่ทั้งตัวเลยแล้วเรียกไก่ตายาย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห แล้วมันจะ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 ฉีกเนื้อกันยังไงอะไรยังไง
มัน อ๋อนี่ตอนนี้เอ่อเขาปรุงจนเนื้อเนี่ยยุ่ยแล้วนะคะคือเราเราเอ่อตักกินได้เลยนะคะอันนี้
อือหือ แล้วขอบอกนะคะคุณผู้ชมกลิ่นหอมด้วย
อ่ะ แล้วก็ แกงแกงเครื่องนะคะเนี่ยแกงเครื่องของอิสลามนะคะเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จานต่อไปนะคะนี่คือกุ้งกุ้งอบนะคะกุ้งอบค่ะ
ค่ะ กุ้งอบ ค่ะ
กุ้งอบเนยอะไรเนี่ยค่ะค่ะแล้วก็ปูนะคะเนี่ยท่านก็เห็นแล้วนะคะว่าปูที่เนี่ยตัวโตแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อื
ก็เนื้อนี่จะหวานอร่อยนะคะสดสดเหมือนกันนะคะเนี่ยเพิ่งขึ้นจากทะเลเหมือนกัน
ม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะนี่คือ ยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงคือที่นี่จะยำมะม่วงมาเลนะคะ
ยำมะม่วง อ๋อ มันเหมือนน้ำชุบเลยน้ำชุบ น้ำชุบก็คือน้ำพริกนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ที่นี่คือมะม่วงเนี่ยของเกาะสุกรเนี่ยจะจะขึ้นชื่อมากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ลูกเนี่ยจะดกนะคะแล้วก็ลูกโตด้วย
ไอ้ยะ
ค่ะ
ต้องขอบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ ที่นี่ เมื่อกี้เห็นความ unseen ก็คือว่าตรงข้างหน้าเป็นทะเล ตรงกันข้ามคือทุ่งนา แล้วยังมีมะม่วงดกอีก
นี่เป็นสินค้าส่งออกด้วยนะคะมะม่วงเนี่ย
แล้วมะม่วงที่นี่เขาบอกว่าไม่ใช่ลูกลูกเท่านี้นะคะนี่ลูกเท่านี้เลย
ค่ะ เกือบกิโลค่ะ
ลูกใหญ่ๆ เป็นเกือบกิโลเลย
ค่ะ
โอ้โหค่ะ แล้วต่อไปจากนี้นะคะ
ก็มีนะคะปลาหมึกนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นสีดำๆอย่างนี้ไม่ทราบกล้ากินหรือเปล่านะคะอันนี้
ค่ะ ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกเหรอ
<laughs> ค่ะ
โอ้แม่เจ้า
แต่ถ้าจะให้อร่อยนะคะปลาหมึกนี่เขาบอกว่าต้องผัดทั้งดำนะคะ
ไม่แล้วปกติน้องยังไม่เคยกินปลาหมึกดำๆอย่างเงี้ย อันนี้มัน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 ทำไมมันถึงสีดำ
ค่ะ ก็บอกกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยยิ้มให้กันนะคะ
ค่ะ
คือหมึกสีขาวเฉยๆเนี่ยรสชาติจะต่างกัน
ไม่เคยกิน ไม่เคยกินที่เป็นหมึกสีดำอย่างนี้
ค่ะ อ่าแล้ววันนี้จะได้ชิมนะคะ
อ่า มาแล้วก็ให้ยิ้มด้วย
ค่ะ
นะคะ ทีนี้หลังจากปลาหมึกแล้วมีอะไรอีกคะท่านคะ
ก็เดี๋ยวก็มีอะไรอีกคะมีผัด
ผัดเปรี้ยวหวาน
ค่ะผัดผัดรวมมิตรนะคะเนี่ย
รวมมิตรอ๋อ
โดยเนี่ยผัดมันหอยนะคะผัดน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
แล้วก็มีผักจิ้มนะคะเมนูอาหารวันนี้นะคะก็จัดให้แค่นี้นะคะ
ค่ะ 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 แน่นอนค่ะว่าเรามาท่าเลนะคะ
ค่ะ
<laughs> เราก็ต้องกินอาหารตะเล เชิญท่านเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทานเยอะๆนะคะ ท่านจะได้โตเร็วๆค่ะ <laughs> ค่ะโทษนะคะ อ่า
ค่ะ พอแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ ต้องลองชิมค่ะ มา อ่า โอ้
นะคะ
อ๋อค่ะ
ช้อนส้อม
นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะ มี
เอาอันนี้ก็ได้
ตัวเองเนาะ เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นเก่าสามสิบแปด
ยำมะม่วงนะคะ
มัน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 เหมือนน้ำชุบไหมหรือว่าเขาที่นี่เขาเรียกน้ำยำมะม่วงคะ มาทั้งตัวค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ต้องมาคู่นะ
ค่ะ
ข้าวต้มต้องต้มตาต้มยายด้วย
<laughs>
จะสังเกตจริงๆไม่ใช่ว่าต้มไก่ตัวเดียวแล้วก็กินแค่ไก่ตายายแต่เขาจะมีไก่ตาไก่ยายค่ะแล้วไก่ตาไก่ยายเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาแก้เอ่อแก้เบย
แก้บนค่ะใช่แก้
<laughs> ภาษาใต้บอกแก้เบยคือแก้บน
แก้ แก้บนอะไรเนี่ยค่ะ
อ่าเขาจะต้องเขาเรียกว่าไก่ปากทอง
ใช่ค่ะเขาจะบนไก่ปากทองอะไรเนี่ยเขาจะ
อืมเป็นยังไงไก่ปากทองก็คือไก่ที่เราเห็นนี่แหละ
ค่ะ
นะคะเป็นไก่ตายายที่มีแกงเขาเรียกว่าแกงเครื่องแกงแต่ คำว่าไก่ปากทองเนี่ยเขาบอกเขาใส่แหวน
ใส่ทองหรือว่าสร้อยอะไรไปไปสวมที่ปากปากไก่อะค่ะ
ใส่ทอง พันอยู่ที่ปาก อ๋อเนี่ยค่ะเป็นเป็นเป็นเคล็ดลับหรือเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขานั่นเองนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาถึงจังหวัดตรังแล้วแล้วอยากจะมาเกาะสุกรต้องทำอย่างไรมั่งคะท่าน
ค่ะก็ บางบางบางท่านที่มานะเขาก็มีรถส่วนตัวใช่ไหมคะก็จะมาสะดวกหน่อยนะคะแต่ถ้าไม่ไม่มีรถส่วนตัวนะคะจาก
ค่ะ
ในเมืองนะจากตัวเมืองตรังเนี่ยก็จะมีรถโดยสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จาก จังหวัดจากตรังเนี่ยมาย่านตาขาวนะคะ
ค่ะ
รถตู้นะคะหรือว่าแท็กซี่ก็มีนะคะ
ค่ะ
ก็ราคาก็ไม่แพงนะคะก็ประมาณสามสิบบาทประมาณนี้นะคะแล้วก็จากย่านตาขาวก็จะมีคิวรถอีกนะคะจะมา
ค่ะ ค่ะ
มาที่ท่าเรือตะเซะนะคะเราจะมาลงที่ท่าเรือตะเซะตรงนี้
ค่ะ
ก็มีรถรถประจำทางนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะราคาก็ไม่เกินสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็นั่งนั่งนั่งรถมาที่ท่าเรือตะเซะแต่ท่าเรือตะเซะเนี่ยมีสองท่าเรือเนี่ยสิคะ
ค่ะ ค่ะมีสองท่าเรือ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวต้องกำชับเลย
ค่ะ
ว่าจะต้องมาลงเรือที่ท่าเรือไหนคะ
ค่ะจะมีท่าเรือสะพานใหม่กับสะพานเก่านะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยคนจะใช้ที่ท่าเรือสะพานเก่าเยอะนะคะเพราะว่าท่าเรือสะพานใหม่เนี้ยยังเอ่อยังอะไรยังยังจัดการระบบยังยังไม่ไม่ลงตัวนะคะตอนนี้ก็ขอฝากทางจังหวัดนะคะเพราะว่าด้านท่านได้เรียนถามทางท่านนายกแล้วนะคะท่านนายกกิจท่านก็บอกว่ากำลังดำเนินการจะจัดให้เป็นระบบนะคะตรงนี้ที่ท่าเรือใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอลงเรือเนี่ยเราลงได้สองท่านะคะแต่ตอนนี้ที่ใช้กันเยอะก็คือท่าเรือเก่า
ค่ะก็ลงท่าเรือเก่าก่อนนะคะอุ๊ยแล้วค่าเรือล่ะที่จะข้ามจากฝั่งเมืองเนี่ยนะคะมาฝั่งเกาะเนี่ยแพงไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าราคาเท่าไหร่
อ๋อโอ้ยค่าเรือนะคะค่าโดยสารเรือถ้าสอบถามจากพื้นที่ละแวกใกล้ๆเกาะที่ที่อื่นนะคะ
ค่ะ
ที่เกาะสุกรเนี่ยถูกกว่าถูกที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็สามสิบบาทนะคะ
สามสิบบาทนะคะไม่ใช่รักษาทุกโรค
ต่อคนนะคะต่อคน
<laughs>
<laughs> ต่อคนนะคะ
ต่อคนคือสามสิบบาทลงเรือต่อคนนะคะอย่าเสียเกินนี้แต่ทุกแต่ที่นี่เขาไม่ได้คิดเกินไม่ได้คิดคิดคิดนั่นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะแบบอุ้ยนี่ฉันมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัว
ค่ะ
ครอบครัวนี่ฉันอยากจะโอเคแบบเดินทางสบายสบายหน่อยทางเรือเหมาเรือล่ะคะ
ค่ะถ้าเหมาลำนะคะก็ลำละสองร้อยสี่สิบนะคะ
ถึงสามร้อยบาท
ค่ะก็คือเป็นช่วงเวลานะคะถ้าช่วงกลางวันเนี่ยไม่เกินแปดท่านนะคะถ้านั่งเรือเนี่ยจะเหมาลำได้สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
เวลาตั้งแต่หกโมงเย็นไปนะคะก็หรือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยทุ่มหนึ่งขึ้นไปจนตลอดคืนนะคะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็คือเหมาลำเนี่ยสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่ท่าเรือเนี่ยที่ที่ท่าเรือเขาจะ
อ๋อดี
มีเบอร์โทรของเรือไว้นะคะว่าเรามาถึงแล้วเห็นเบอร์โทรเราก็โทรหาได้โทร
อ่า เขาก็จะดูแลเราตลอด
ค่ะ
นะคะก็มาตอนไหนก็คือสามารถที่จะนั่งเรือมาได้แล้วที่พักที่นี่ราคาแพงไหมคะท่าน
ก็ราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ
ค่ะ
ก็มีมีหลายหลายระดับนะคะ
แต่ระดับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งห้องแอร์ห้องพัดลมเนี่ยก็อย่างต่ำก็ พันสองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พันสองจนถึงสามพันห้า
อื
คือเป็นเป็นห้องครอบครัวอะไรอีกนะคะก็ก็มีค่ะ
ม ก็มีหลาย ๆ หลาย
แล้วแต่ที่เพราะมันมีอยู่ให้เลือกสี
ๆแล้วแต่ห้อง
ค่ะแล้วแล้วก็แล้วแต่เอ่อรีสอร์ทด้วยนะคะ
อ่ะ ตอนนี้ค่ะเวลาของเราค่ะของรายการ Trip Story by หอนกเอี้ยงตาโตนะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะคะ เราหมดวันนี้เนี่ยกับเทปนี้จริง ๆ ชัดเจนจริง ๆ กับเกาะสุกร ท่านคะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมนะคะ รายการ Trip Story by หอนกเอี้ยงตาโตค่ะ อยากจะมาที่เกาะสุกร แต่ก็เอ่อก็เรียกว่าอยากจะให้ท่านอำนวยความสะดวกทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร มีเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ค่ะเบอร์ที่สำนักงานนะคะก็ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ค่ะแล้วก็เบอร์ของนายกนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก สี่ สอง ศูนย์ สองค่ะ
ค่ะ สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะเอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ก็พอแล้ว <laughs> เท่านี้ท่านก็งานยุ่งมากแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพร้อมที่จะดูแลนะคะคุณผู้ชม
ค่ะยินดีค่ะ
นะคะ ทุกท่านแล้วก็มามาปุ๊บเนี่ยโทรมาเลย บอกว่าชมรายการนะคะ Trip Story by หอนกเอี้ยงตาโตจากสถานีโทรทัศน์ NitiponChannel ท่านจะดูแลเต็มที่นะคะ
ค่ะ
และรับรองค่ะความปลอดภัยแน่นอนอ่ะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาของรายการ Trip Story by หอนกเอี้ยงตาโตของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม NitiponChannel วาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร ท่านราตรีปักศรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในตอนต่อไปว่ารายการ Trip Story by หอนกเอี้ยงตาโตจะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวอย่างไรแน่นอนค่ะ รายการนี้มีอะไรให้คุณผู้ชมค้นหาเยอะค่ะ วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Let's fly away, fly away. Take my life, take my life. Oh, take my life, fly away, fly away, fly you and me to a better place. Fly away, fly away. Take, take, take it away.